ถืออีกแล้ว
ซ้ำนี่บ่ของกิน
เอากับแกมอยู่บ่
ไม่เอาแล้วเนาะ มีอย่างกินแล้วไหม
คือบ่มาตั้งแต่แรกวะ
เออ ดักดิ
เพิ่งเลิกงานมาเมื่อกี้นี่ เห็นฮอมันใหญ่ดีเลยซื้อมาลองเบิ่ง
ห่อใหญ่ดีป่ะ
แกะเบิ่ง
แกแกเบิ่ง
เนื้อเป็นตาไงเนาะ
คือพันมาหลายเดียวแบบนี้
ประหยัดมันเฮียเด้อบ่าว
แม่นบ่ล่ะ
นี่ก็จัง หลายเถอะไป
แม่นบ่ล่ะบัดนี้ ครับ เอาแล้วกูว่า
ห่อมาขากโพด
แม่นบ่ล่ะ หรือว่าส่งไก่บ่วะ อย่ามันเน่าหรือเปล่าวะ
โอ้ มีแต่ใบตองเลย ถืออีกแล้ว
ซ้ำ